พาไปดูปฏิบัติการซึ่งก็นับว่าเป็นส่วนหนึ่งในการพยายามสกัดกั้นการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนนะฮะวันนี้ชุดเฉพาะกิจพญานาคราชได้เปิดปฏิบัติการลุยตรวจค้นตู้คอนเทนเนอร์สินค้าครับที่นำเข้าสำแดงเป็นสินค้าประมงหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยไปเจอว่าการนำเข้าหมูเถื่อนแอบแกล้งเป็นสินค้าประมงเนี่ยเยอะมากเพราะว่านำเข้าหมูเถื่อนนำเข้าไม่ได้นะฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เป็นประธานในพิธีเปิดปฏิบัติการพิเศษของชุดเฉพาะกิจพญานาคราชที่ศูนย์เอ็กซเรย์และเทคโนโลยีศุลกากรสำนักงานศุลกากรท่าเรือนะครับโดยชุดเฉพาะกิจพญานาคราชเนี่ยร่วมกันกับสารวัตรประมงสารวัตรปศุสัตว์และสารวัตรเกษตรเปิดตรวจตู้คอนเทนเนอร์สินค้านำเข้าครับที่สำแดงเป็นสินค้าประมงจากที่ก่อนหน้านี้นะฮะขบวนการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนเนี่ยคือใช้วิธีการสำแดงเป็นสินค้าประมงเนื่องจากว่าเนื้อหมูเป็นสินค้าที่ไม่อนุญาตให้นำเข้าร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่ากรมประมงยกระดับกระบวนการตรวจสอบสินค้าประมงนำเข้าทุกขั้นตอนครับโดยเมื่อตู้สินค้าที่สำแดงเป็นสินค้าประมงผ่านการเอ็กซเรย์แล้วด่านตรวจประมงเพิ่มประสิทธิภาพมาตรการตรวจสอบนำเข้าสินค้าอย่างเข้มงวดเปิดตรวจสินค้าสัตว์น้ำแช่แข็งนะนำเข้าแบบ
ค่ะ
100% จากเดิมเนี่ยจะสุ่มตรวจเปิดแค่ 30% กำหนดขั้นตอนเอาไว้
ค่ะ
2 ขั้นตอนด้วยกันคุณผู้ชม 1. การเปิดตรวจณด่านหรือท่าเทียบเรือ 2. การตรวจสอบณสถานประกอบการนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือว่าห้องเย็นก็ตามและชุดเฉพาะกิจชุดนี้ก็มีอำนาจตรวจค้นสถานที่ต้องสงสัยด้วยว่ามีสินค้าเกษตรเถื่อนโดยไม่จำเป็นจะต้องมีหมายศาลนะครับสำหรับห้องเย็นเนี่ยต้องมาขึ้นทะเบียนภายในวันที่ 15 ธันวาคมหลังจากนั้นเดี๋ยวจะปูพรมตรวจสอบทั่วประเทศเลย
ค่ะ
ส่วนที่ก่อนหน้านี้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI สอบสวนพบว่าขบวนการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนเนี่ยใช้วิธีสำแดงเท็จเป็นสินค้าสัตว์น้ำและพอลิเมอร์คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้ประสานจะมีการบูรณาการประสานกับทาง DSI และปปง.เพื่อขอข้อมูลนะฮะหากตรวจสอบพบเจ้าหน้าที่รายใดเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบนำเข้าสินค้าทุกชนิดเข้าสู่ประเทศอย่างผิดกฎหมายกรมประมงจะดำเนินการลงโทษทางวินัยอย่างถึงที่สุดฮะ
ค่ะ